ดูอาการของคันนี้นะ กับอาการที่มานะคือ สตาร์ทเครื่องยนต์ติดนะครับ แล้วก็ดับลงนะครับ นี่นะ ดับลง สวัสดีครับวันนี้มีงานเข้ามาอีกหนึ่งคลิปนะหนึ่งเคสนะฮะหนึ่งเคสหนึ่งคลิปนะฮะ ไปดูนะว่า คันนี้ เป็น Toyota นะฮะยาริสปี 2017 นะครับ คันนี้สตาร์ทขึ้นมาแล้วเครื่องยนต์ดับเองนะ FC เราไปขับรถ ลุยน้ำมานะเดี๋ยวเบื้องต้นเราตรวจเช็คก่อนนะครับ กับคันนี้นะ FC เรา ขับลุยน้ำมานะ แล้วก็ รถดับนะพอดับปุ๊บสตาร์ทใหม่ติดแล้วก็ดับลงนะฮะ กับคันนี้เราตรวจสอบหัวเทียนนะนำหัวเทียนออกมา ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเอาสเน็กเป่าให้แห้งนะครับ ดูคอยไล่คอยหมดแล้วไฟมานะตอนนี้ ไฟมา ต่อไป จะดูที่หัวฉีดก่อนนะครับว่าทำไม มันเกิดปัญหาจากอะไรนะทำไมถึง สตาร์ทติดแล้วดับนะ ติดแล้วดับลงนะ เบื้องต้นให้ทีมงานเราสตาร์ท ดูนะว่าไฟมาที่ตรงนี้ไหมไฟ 12 โวลต์มารอนะฮะแต่จะดูหัวฉีดจะยกไม่ยกนะฮะเอาลองดู เนี่ยเอาไหม จะเห็นว่าไฟมาอยู่นะครับ แต่เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วมันดับลงนะฮะ กับคันนี้นะเรา คิดว่าน่าเป็นที่เซ็นเซอร์ บางตัวที่ไม่สั่งให้หัวฉีดยกนะฮะบางทีไฟมันแวบมาแวบเดียวนะ พอเครื่องยนต์ติดแล้วมันหายไปนะฮะแวบ แล้วหายไปนะก็เดี๋ยวจะดูเซ็นเซอร์นะดูเซ็นเซอร์เช็คเซ็นเซอร์ดูก่อนเผื่อมันสกปรกหรือว่ามีอะไรไปติดขัดมันอยู่นะ เดี๋ยวดูถอดล้อมาดูนะเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับ อ่ะมาดูนะ เซ็นเซอร์ ข้อเหวี่ยงอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นจุดที่ โดนน้ำมากที่สุดนะ ถอดตัวนี้นะ ออกมานะเราจะเอาสเปรย์ฉีด ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวสั่งจุดระเบิดนะครับ กับอาการนี้นะเมื่อกี้เราทำการ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราลองสตาร์ทดูนะ เป็นแบบเดิมนะฮะเดี๋ยวถอดตรงนี้ออกมาดูอีกทีนึง เซ็นเซอร์ cam ด้านบนนะครับ เซ็นเซอร์แคมด้านบนนะ เดี๋ยวคันนี้ถ้าดูตรงนี้ ยังไม่จบนะเราจะ ลองนำเครื่องสแกนนะครับเข้าไป ตรวจสอบนะอีกทีหนึ่งแล้วก็ ดูถึงปัญหาของคันนี้นะที่ยังสตาร์ทไม่ติดนะฮะ นี่นะ ตัวนี้ถอดออกมาแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกตินะเดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์ฉีดล้างนะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะ มาดูกันต่อกับคันนี้นะ เราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะฮะ กับโค้ดที่เจอคือ P1604 นะฮะ แปลเป็นไทยซิมันคืออะไร ปุ๊บ ความผิดพลาดในการเริ่มต้น มันต้องมีอะไรผิดพลาดคันนี้ ที่ทำให้ เครื่องยนต์ติดแล้วดับนะฮะ ความผิดพลาดในการเริ่มต้นลองค้นหาดูครับ ความผิดพลาดในการเริ่มต้นจะมีอะไรบ้างหนึ่งการ สั่งจ่ายน้ำมันนะน้ำมันเราเช็คดูแล้วนะปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ตอนนี้รีเลย์ยังไม่ได้ดู รีเลย์ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมจะลอง เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวลองโมดูลโปรแกรมดูก่อนนะครับ ว่าจะผ่านไหมกับเคสนี้นะครับ ดูอาการของคันนี้นะ กับอาการที่มานะคือ สตาร์ทเครื่องยนต์ติดนะครับ แล้วก็ดับลงนะครับ นี่นะ ดับลง ความผิดพลาดจากการเริ่มต้นนะครับมันมีอะไรบ้างล่ะการเริ่มต้น นะ ที่ทำให้เครื่องยนต์ดับ การเริ่มต้นก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะ เซ็นเซอร์ที่จะสั่ง ให้ อุปกรณ์ทำงานนะฮะ เซ็นเซอร์เราดูเบื้องต้นแล้วนะฮะ ทีนี้มันจะมีรีเลย์เพื่อสั่งอีกทีหนึ่งนะครับรีเลย์สั่ง ให้ ไฟนะมาเลี้ยงในอุปกรณ์นะครับ ก็เบื้องต้น เราก็ดูฟิวส์ดูอะไรหมดแล้วมันไม่ขาดนะฮะจะเหลือรีเลย์แต่ทีนี้ผมจะไล่น้ำมันก่อนนะ จะลองดูน้ำมันเบนซินก่อนที่มาจากถังนะครับว่าเป็นยังไงนะ กับเคสนี้นะว่า น้ำมันออกดีไหมนะฮะ น้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ ไปต่อกับ Toyota ยาริสคันนี้นะ เราทดสอบโดยการ ใช้ น้ำมันนะต่อตรงเลยนะครับ ต่อตรงจากถังน้ำมันเลยถังแกลลอนเอามาแขวนห้อยเลยแล้วก็ ต่อเข้ารางหัวฉีดเลยนะครับ สตาร์ทติดนะฮะคันนี้ตึ้งเลยนะครับ เราเลย ให้ ทีมงานนะถอดปั๊มติ๊กออกมานะเปลี่ยนปั๊มติ๊กด้านในถัง ตอนนี้เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กด้านในถังเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วเอาทีมงานไปสตาร์ทดู กับคันนี้นะแรงดันน้ำมันไม่ได้นะเอาลองดู ชุ่ม นี่ กับเบื้องต้น ที่ดับไปนะ ตอนนี้เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กเข้าไปในถังเรียบร้อยแล้วนะ เอาจบงานนะคันนี้ เดี๋ยวส่ง FC นะครับ กับเคสนี้นะครับ ปั๊มติ๊ก เดี๋ยวประกอบเบาะเข้าไปนะครับ คันนี้อัตราเร่งดีนะเราเร่งเครื่องอยู่ รถจอดที่เดิมนะแต่ว่าไม่ได้ไป วิ่งทดสอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคันนี้คือน้ำมันมันมาไม่ถึงมาไม่พอนะฮะ พอสตาร์ทได้มันก็ดับสตาร์ทได้มันก็ดับนะครับ จบงานนะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบให้เสร็จเลยนะครับ โอ้ยกว่าจะเจอคันนี้ ไล่คอยไล่สายไฟดูนะฮะล้าง air flow ลองดูตอนแรกเราเปิดสตาร์ทน้ำมันมันก็มาปกตินะครับแต่พอสตาร์ทปุ๊บเหมือนแรงดันมันไม่ได้นะเราก็เลยสงสัยแล้วก็เลยใช้ แกลลอนแขวนเลยต่อปั๊มติ๊กตรงเลยสตาร์ทตุ้มโอ้โหนิ่งกิ๊บนะแสดงว่า ปั๊มติ๊กมีปัญหานะก็เลยจัดการ รื้อ ปั๊มติ๊กนะออกมาเปลี่ยนให้นะ เสร็จแล้วนะฮะกับคันนี้ใน Toyota ยาริส ปี 2017 สาเหตุหลักๆก็น่าจะ น้ำมันนะตัวนี้เขาใช้เป็นE85 ด้วยนะครับกัดแรงนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ FC เติมพวกแก๊สโซฮอล์ดีกว่านะ91 95อะไรเงี้ยมันจะ สะอาดกว่านะ โอเคนะ กับ คลิปที่เราทำออกไปนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้นะครับกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.